สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปจัดทำที่วันที่ 13 มีนา 63 นะครับ จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay นะฮะ แล้วเรามีเครื่องมือขายดี ลิงก์ที่จะช่วยแชร์ไอเดียนะฮะ สินค้ากดปุ๊บเห็นเลยว่าเป็นของคนไทยขายนะครับ หรือจะเป็นฝรั่งขายได้หมดเลยนะครับ มีทุกหมวด เป็นเครื่องมือที่จะช่วยกับเพื่อนๆสมาชิก ebay ของ oatonline หาสินค้าขายได้ง่ายขึ้นครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ หลังจากขายของไปแล้ว นี่ผ้าไทย คุ้นๆไหมเนื้อผ้าแบบนี้ ขายได้ด้วย แล้วก็ขายดีมากเลยครับ ขายได้ถึง 466 โซ่โหเยอะมากเลยนะฮะ ขายที่ 377 นะครับ แล้วก็ค่าส่งอีก 220 เบสเสร็จรวมกันประมาณ เกือบ600 เลยนะ ไปดูต้นทุนคุณดูนะครับ ชิ้นนี้คนขายอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ เชียงใหม่ขายได้ 600 บาท ต้นทุนเขาน่าจะถูกอยู่นะครับ เพื่อนๆลองดูต้นทุนเพื่อนๆหาได้ที่เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจใกล้ตัวพอสมควรแล้วก็จับซื้อมือเปล่าได้ แต่ต้องร้านขายส่งหน่อยนะ ถ้าร้านขายปลีกผมไม่แน่ใจราคานะครับ เจ้านี้เขาน่าจะแบบผลิตเองเลยนะฮะ ขายดีไหม ขายออกเรื่อยๆครับ มีนา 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 กุมภา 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 มกรา มกราโอ้ ตั้งเป้าครับ เราต้องมีสินค้าในร้าน 200 ชิ้น ถ้าเกิดออกแบบนี้เรื่อยๆ รวมๆกัน ยอดขายเดือนเป็นแสน ไม่ใช่เรื่องยากบนeBay นะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจลงนะฮะ ตั้งใจลง ตั้งใจแค่ง่าย ลงวันละชิ้น 1 ปีนะครับ ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์สินค้าที่ตลาดต้องการ วิเคราะห์ keyword โดนนะครับ ภายใน 1 ปีเนี่ย เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนบน ebay ได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการหาของขายบน ebay จำไว้ วิเคราะห์สินค้าที่ลูกค้าต้องการ วิเคราะห์ keyword ตั้งใจลงวันละชิ้น ภายใน 1 ปี ทำได้ครับอ่ะ สมาชิกที่ต้องการเฉลยนะครับ แจ้งมาได้ที่โค้ด U13032020666622 จัดไปนะฮะ ขายดีมากเลยนะครับ ชิ้นนี้นี่ กี่โซละ 466 โซ ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย โปรเพียบนะฮะ ช่วงนี้เรามีโปรนะฮะ เรียน ebay บวกเครื่องมือ 1 ปี รับเพิ่มอีก 2 ปีทันทีเลยนะครับ สมาชิกเก่ากลับมาแชร์เครื่องมือ 1 ปี รับเพิ่ม 4 ปี พร้อมเรียนทบทวนฟรีนะฮะ สนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com นะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราใน LINE นะครับ หรือ add LINE @oatonline หรือจะโทรมาคุยที่เบอร์ 0888611616 ครับ ฝากติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะ เรามีไลฟ์สดนะฮะ คุยกันจันทร์พุธศุกร์วันนี้ก็มีไลฟ์นะครับ วันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี้วันศุกร์นะฮะ ศุกร์ 13 น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ แล้วก็เข้ามาคุยกันได้หาความรู้เบื้องต้นเพิ่มเติมได้นะครับ หากสนใจเรียนก็ติดต่อสอบถามได้ ebay เนี่ยจริงๆ เพื่อนๆสามารถเริ่มต้นเองได้เลยนะ ถ้ายังไม่เรียนอยากเริ่มต้นหาของขายก็ได้นะครับ ส่วน Amazon ผมไม่แนะนำนะครับ อย่าครูพักลักจำนะฮะ หลายๆคนโดนแบนมาแล้วนะครับ Amazon คุณจะหาที่ปรึกษาในการเริ่มต้นทำนะครับสำหรับมือใหม่นะ ยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube เลยด้วยนะฮะ เรามีไลฟ์สดคุยกัน แล้วก็เรามีแฟนเพจ Facebook เรามี Twitter ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ